เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนค่ะผู้ปกครองเขาโพสต์รูปน่องของลูกที่ถูกครูตีกว่า30 ครั้งซึ่งครูรายนี้เขาอ้างบอกว่าน้องคนนี้ค่ะนักเรียนคนนี้เขามาสายก็เลยตี
อืม
ทั้งที่วันนั้นเป็นวันรายงานตัวเป็นวันมอบตัวเท่านั้นนะคะ
ครับ
ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากทางผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งปลดครูคนนี้แล้วค่ะ รอยช้ำที่น่องของนักศึกษาปวส.ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีคุณผู้ชมนี่เป็นรอยช้ำๆแบบนี้เป็น
นี่อันนี้ชัดอันนี้ชัด
อันนี้ชัดเป็นรอยไม้เลยนะคะเป็นบาดแผลที่เกิดจากการถูกทำโทษของครูผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งผู้ปกครองได้โพสต์ลง Facebook เราก็ระบุอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่านักศึกษาทั้งหมด5คนโดนไม้หวายตีคนละ 30-40 ครั้งข้อหาก็คือไปโรงเรียนสายทั้งที่วันนั้นน้องทั้ง5คนไปลงทะเบียนเรียนต่อเท่านั้นซึ่งก็ไปถึงประมาณ 9-10 โมงนะคะแต่ว่าหมดเวลาการลงทะเบียนตอนเที่ยง
อืม
การตัดสินโทษโดยการลงโทษขนาดนี้อันที่จริงเนี่ยผู้ปกครองเขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นการตักเตือนที่มันเกินกว่าเหตุเกินไปหรือเปล่า
มันไม่ใช่วันเรียนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นวันเรียนตามปกติก็ผมไม่แน่ใจนักศึกษาปวสนี่เข้าเรียนกันอะไรอย่างไรแต่ถ้าปกติก็8 โมงถูกไหม
8 โมงโรงเรียนทั่วไป
8 โมงเช้า 8 โมงครึ่ง
ค่ะ
ตามขั้นตอนปกติคือวันเรียนนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นให้ข้อมูลบอกว่าเป็นวันไปลงทะเบียนเฉยๆแล้วก็ปิดลงทะเบียนเที่ยงนุ่น
ค่ะ ใช่เป็นวันไปลงทะเบียนแล้วเขาก็บอกว่า อ๋อปิดลงทะเบียนเที่ยงตรงน้องเขาไปช่วงเวลาประมาณ 9-10 โมงแบบนี้ก็ถือว่าไม่สายค่ะ
ครับ
แต่ทำไมครูถึงบอกว่าสายแล้วก็มาตีลูกเขาแบบนี้ 30-40 ครั้งแล้วก็กลายเป็นแผลช้ำแบบนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
6 เมษายนรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุก็ได้เชิญผู้ปกครองของนักศึกษาทั้ง5คนพร้อมกับครูที่ตีเด็ก มาประชุมมาพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันนะคะโดยฝั่งผู้ปกครองยื่นข้อเสนอออกมา5ข้อค่ะทั้ง5ข้อนี้ก็มี 1. นักศึกษาที่ถูกตีต้องได้เรียนต่อที่เดิม
อืม
ข้อที่ 2 นักศึกษาต้องได้รับความปลอดภัยในระหว่างการเรียนอันนี้เข้าใจนะเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ
ข้อที่ 3 การกลั่นแกล้งนักศึกษาในวิทยาลัยค่ะต้องไม่มีอันนี้ต้องไม่มีข้อที่
ต้องไม่มี อืม
4 ขอให้ลดบทบาทของครูผู้ก่อเหตุลงและข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ขอให้ครูผู้ก่อเหตุเลิกพฤติกรรมลงโทษนักศึกษาด้วยความรุนแรง
ทั้งหมด5ข้อ
ค่ะ
ทั้งหมด5ข้อข้อร้องเรียนของผู้ปกครองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่เสนอให้กับทางสถาบัน
ค่ะ
ทีนี้ข้อร้องเรียนดังกล่าวนี้นะครับตัวครูที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็น้อมรับนะ ก็น้อมรับทุกกรณีพร้อมกับนี่ฮะยกมือไหว้ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป โดยคุณครูเปิดเผยบอกว่าที่ตีนักศึกษาเพราะว่า ต้องการจะสั่งสอน โดยระหว่างการตีเนี่ยก็ตีไปสอนไปนะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ ก็ขอโทษไปยังผู้ปกครองทุกท่านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตีไปสอนไปโอ้โห
30 ครั้ง
สงสัยจะสอนยาว
แล้ว
30-40 ครั้งนะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะคือผู้ปกครองเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมเหมือนที่เราได้รายงานไปนะคะเป็นวันลงทะเบียนระยะเวลาคือก่อนเที่ยงแต่น้องมา 9 ถึง 10 โมงแล้วเจอแบบนี้ค่ะล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้มีคำสั่งออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นคำสั่งให้ครูคนที่ก่อเหตุพ้นจากการทำหน้าที่หัวหน้าแผนกตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ